คุณผู้ชมคะสัปดาห์ที่ผ่านมาดิฉันได้มีโอกาสไปทดลองนั่งรถไฟความเร็วสูงในจีนค่ะซึ่งก็เป็นช่วงที่ไทยกำลังมีคำถามว่าทำไมรถไฟความเร็วสูงในไทยจึงต้องเลือกใช้บริการของจีนทั้งการออกแบบก่อสร้างและเทคโนโลยีซึ่งในเป็นเส้นทางกรุงเทพหนองคายระยะที่หนึ่งก็คือช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมานะคะเส้นทางที่ดิฉันได้ไปก็เป็นเส้นทางรถไฟความเร็วสูงรูปวงแหวนแห่งแรกของโลกบนเกาะไหหนานหรือว่าที่คนไทยคุ้นเคยในชื่อของไหหลำค่ะซึ่งอยู่ทางตอนใต้สุดของจีนปัจจุบันก็เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษของจีนที่มีขนาดพื้นที่ใหญ่ที่สุดค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ รัฐบาลของไหหนานได้มีการดำเนินโครงการก่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกนะคะใช้เวลาสร้างประมาณ สาม ปีค่ะด้วยงบประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้มีการดำเนินโครงการในฝั่งของตะวันตกนะคะงบประมาณกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะส่งผลให้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะสองเส้นทางฝั่งตะวันออกและตะวันตกสามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้นะคะระยะทาง หกร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรค่ะแล้วก็ใช้เวลาเดินทางรอบเกาะประมาณ สาม ชั่วโมงเท่านั้นซึ่งทั้งเกาะนี้นะคะก็มีพื้นที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรค่ะ เส้นทางที่ดิฉันได้ไปทดลองนั่งอยู่ในฝั่งของตะวันออกนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในเส้นสีแดงนี้ค่ะซึ่งเส้นทางนี้จะมีสถานีทั้งหมด สิบหก สถานีด้วยกันนะคะแล้วก็ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะทาง สามร้อยแปด กิโลเมตรค่ะมีรถไฟออกจากสถานีตั้งแต่ช่วงก่อน เจ็ดโมงเช้าไปจนถึง สี่ทุ่มออกเดินทางทุกๆ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะระยะระยะการเดินทางค่ะตั้งแต่ หนึ่งชั่วโมงครึ่งไปจนถึง สาม ชั่วโมงราคาบัตรค่าโดยสารนะคะถ้าหากว่าเป็นชั้นที่หนึ่งค่ะก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทไปจนถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า บาทส่วนชั้นนั่งที่สองนะคะก็อยู่ที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด บาทไปจนถึง หกร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนั่นเองค่ะซึ่งอัตราแลกเปลี่ยนคิดอยู่ที่ ห้า บาทต่อหนึ่งหยวนนั่นเองนะคะมาดูประเภทที่นั่งกันค่ะประเภทที่นั่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ที่นะคะถ้าเป็นชั้นที่หนึ่งนะคะฝั่งก็จะเป็นฝั่งละสองนะคะถ้าเป็นแบบเป็นชั้นที่สองซึ่งดิฉันได้ไปทดลองนั่งฝั่งหนึ่งจะเป็นชั้นที่สาม สาม สามที่นั่งนะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นสองที่นั่งแล้วก็ประเภทของที่นั่งทั้งหมดนี้ก็จะแตกต่างกันด้วยเช่นกันค่ะ ไปดูภาพบรรยากาศที่ไปเก็บมาฝากกันด้วยนะคะเส้นทางที่เดินทางไปนะคะก็คือจากสถานีไหโคตงค่ะไปจนถึงซันย่าเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงนะคะก็เหมือนกับพัทยาหัวหินของไทยนี่แหละค่ะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีค่าโดยสารนะคะนั่งบนชั้นที่สอง หนึ่งร้อยหยวนค่ะหรือประมาณห้าร้อยบาทการซื้อบัตรโดยสารของคนต่างชาติสามารถใช้พาสปอร์ตซื้อผ่านออนไลน์ได้นะคะแต่ว่าต้องไปรับบัตรโดยสารที่สถานีซึ่งใช้เวลาต่อแถวนานพอสมควรอย่างน้อยๆสามสิบนาทีหลังจากนั้นก็สามารถที่จะเช็คอินตรวจกระเป๋าแล้วก็ สามารถเข้าไปที่รถได้ซึ่งการตรวจค่อนข้างเข้มงวดนะคะบรรยากาศอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะว่าภายในห้องโดยสารจะจัดที่นั่งคล้ายกับที่นั่งบนเครื่องบินวันที่เดินทางก็บรรยากาศค่อนข้างคึกครื้นนะคะเต็มไปด้วยเสียงของเด็กๆค่ะเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่จีนเป็นช่วงปิดพักเรียนความสะดวกสบายในรถไฟเทียบได้กับที่นั่งของสายการบินต้นทุนต่ำก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยตลอดเวลามีพนักงานขายอาหารแล้วก็เครื่องดื่มบริการให้กับผู้โดยสารด้วยนะคะส่วนห้องน้ำก็ค่อนข้างที่จะสะอาดด้วยเช่นกันค่ะ เป็นภาพบรรยากาศที่นำมานะคะ จะเห็นว่า ถ้าใครเคยนั่งชินคันเซ็นก็จะเห็นว่าแตกต่างค่ะจะมีคนเดินไปเดินมานะคะเด็กๆจะค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ ถามว่าวุ่นวายไหมในวันนั้นไม่ค่อยวุ่นวายนะคะเพราะว่าคนก็ไม่ค่อยมากค่ะแล้วก็เป็นเส้นทางระยะสั้นๆด้วยเช่นกันนะคะในพื้นที่ของซันยา เส้นทางของรถไฟความเร็วสูงแห่งนี้ที่เป็นรอบวงแหวนนะคะนอกจากที่จะสามารถยกระดับเศรษฐกิจนะคะที่เคยเป็นปัญหาระหว่างตะวันตกกับตะวันออกได้แล้วนะคะก็เรียกว่าทำให้เป็นเหมือนกับใบเบิกทางละค่ะของเกาะไหหลำที่ใครๆเคยลืมไปนะคะไปสู่การเป็นภาพลักษณ์ที่ดีในระดับต่างชาติเช่นกันค่ะ